เข้านะคะ ศูนย์สอง สองศูนย์เนาะออกหวยลาวออก สามสามสองศูนย์ นะคะ ของแม่อุบลวันวันพุธเข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งสองเก้าแล้วก็สองหกของแม่อุบลวันศุกร์เข้าอีกแล้วเดี๋ยวรอติดตามวันจันทร์เด้อทุกคนเด้อนะคะจะมาลงให้อ่าทั้งในคลิปอ่าใน YouTube แล้วก็ในกลุ่มเนาะในกลุ่มก็ลงให้ค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มฟรีนะคะเป็นกลุ่มที่ที่ชบาดูแลเองค่ะพูดคุยทักทายกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่า พี พี เอฟ ซี กันในกลุ่มนะคะเข้าไปแล้วก็รอชบาส่งตัวเลขแนวทางลงให้เนาะทุกคนเนาะอ่ะแล้วก็ชบาขออนุญาตเตือนคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่า มีชาชีพก็หลายหลายนะคะอ่ามีพี่ๆเพิ่นทักมาบอกชบาก็หลายคนว่าอ่ามีกลุ่มปลอมนะคะกลุ่มที่เอาหน้าชบาไปเฮ็ดตั้งชื่อกลุ่มเป็นชื่อชบาแต่ว่าเรียกเก็บเงินค่าเข้ากลุ่มชบาแจ้งคุณพ่อคุณแม่ไว้ตลอดนะคะชบาทำคลิปมานะคะสี่ปีไม่เคยเรียกเก็บเงินค่าเข้ากลุ่มเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะถ้าให้ทุกคนเก็บเงินเข้ากลุ่มอย่าเข้าเด้อทุกคนเด้อนะคะ สิไปเข้ากลุ่มเสียเงินเฮ็ดหยังชบาลงใน YouTube ก็ลงให้ในกลุ่มชบาก็ให้ฟรีสิไปเสียเงินเฮ็ดหยังค่ะนะคะผู้ใดติดตามชบาก็รู้ดีว่าชบาบ่เคยเอิ้นเงินค่าเข้ากลุ่มแล้วก็ให้ฟรีๆตลอดอยู่แล้วแบ่งปันให้ตลอดอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่อย่าไปหลงเขาเป็นเด็ดขาด ชบาแบ่งปันให้ทุกคนฟรีนะคะ อันเรื่องทุกคนถูกมาโชคดีมานั่นสิให้ค่าน้ำใจค่ากาแฟค่า อ่าอิหยังของเซียนเพิ่นนั่นก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่สิให้เซียนเพิ่นไปเนาะอืมนะคะเออชบาแม่ฝากให้อ่าผู้นี้ผู้นี้แหน่เด้อผู้ละเท่านั้นเท่านี้บาทก็แล้วแต่อันนั้นเขาเอิ้นว่าน้ำใจเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เอิ้นว่าน้ำใจ เพราะว่าชบาน่ะบ่เคยเอิ้นเก็บเงินค่าเข้ากลุ่มอยู่แล้ว อย่าไปเข้าเด้อคุณพ่อคุณแม่ระวังไว้นำเพจปลอมก็หลายหลายเด้คุณพ่อคุณแม่เพจปลอมเยอะมาก ทุกคนอย่าเป็นเด็ดขาด เพจชบาจะมีชบาพารวยแฟนเพจนะคะตอนนี้ผู้ติดตามในเพจอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น อ่าชบาพารวยเอ้ยบ่แม่นชบาเลดี้รถบรรทุกนะคะผู้ติดตามอยู่ที่ หกหมื่น เท่าไหร่เดี๋ยวชบาดูก่อนนะชบาจำไม่ได้มันอัปเดตหรือยังผู้ติดตามอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเอ็ด นะคะจะเป็นตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ชบาเลดี้รถบรรทุกเนี่ยผู้ติดตาม เจ็ดหมื่นหนึ่ง นะคะ เจ็ดหมื่นเอ็ด นะคะแล้วก็เดี๋ยวชบาให้เบิ่งถ้าพิมพ์ไปชบาพารวยแฟนเพจมันจะขึ้นตัวนี้นะคะนี่เห็นปะชบาเลดี้รถบรรทุกแล้วก็ชบาพารวยแฟนเพจกดเข้าไปค่ะคุณพ่อคุณแม่ตัวนี้จะเป็นหน้าเพจของชบานะคะผู้ติดตามนะคะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะคะอันนี้คือเพจจริงมีแค่สองเพจนี้นอกนั้นเพจปลอมเด้อคุณพ่อคุณแม่อย่าไป ลงกดติดตามเด็ดขาดแล้วก็ให้ทุกคนเข้ากลุ่มไปเสียเงินหนันยานะคะ อย่าเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อเพราะชบาก็แบ่งปันให้ฟรีๆอยู่แล้ว เลขดับตัวตรง นะคะ อันนี้เป็นบนนะคะ เลขดับตัวตรงบนเด้อคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวจะมาเปิดดูก่อนแป๊บหนึ่ง ของคุณพ่อ ถ้าตัวใดพอมันกลับมาให้น้ำแล้วแสดงว่ามันดับคู่เลยเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ มันก็จะมีทั้งดับตัวคู่แล้วก็ดับไม่คู่ด้วยนะคะ อ้างว่าเบิ่งน้ำกันสิได้จักคู่จักหาง หกศูนย์ศูนย์หกนี่เอานี่มันดับคู่ไปแล้ว หนึ่งห้าห้าหนึ่ง แล้วก็ สองสี่ สี่สอง สามสาม เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด แล้วก็สามศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งสอง สองหนึ่ง สี่เก้า เก้าสี่ หกเจ็ด เจ็ดหก สองศูนย์ และก็ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่ง สามเก้าแล้วก็เจ็ดห้า นะคะอ่าลงวันที่แปดเด้อมื้อนี้มื้อนี้วันที่แปดค่ะฉบาทายถ้ำวันที่แปดบางคลิปกะฉบาทายถ้ำมือหนึ่งแต่ว่าได้ไปปล่อยลงทุกคนมือหนึ่งกะ ก็ยืนยันว่าทายถ้ำมือใดเอาเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อเพราะว่า อ่าฉบาจะได้ทายถ้ำคลิปไว้อยู่ค่ะช่วงเสาร์อาทิตย์จังซี้นะคะมีเซียนใดเพิ่นส่งมาให้หลายๆนะคะฉบาก็สิทายถ้ำคลิปไว้เพราะว่า บางวันเผื่อฉบาได้ออกไปแล่นงานนำพ่อน้องภูผาจังซี้นะคะเพื่อได้ออกไปแล่นงานแล้วเกิดว่าอ้าว งานตูงานแต่ละตูบ่คือกันค่ะงานแต่ละตูเนี่ยมันเป็นขึ้นงานแป๊บเดียวแล้วฉบาบ่ได้ไปรองานจังซี้ขึ้นงานแป๊บเดียวแล้วฉบาไปส่งไกลเสียมันสิก็สิค่ำก่อนจังซี้นะ ไปแต่เช้าแล้วก็ค่ำนะคะส่วนมากฉบากับพ่อน้องภูผาสิออกจากบ้านประมาณตีสามนะคะ แล้วแต่งานนะคะบางงานส่วนมากจะเป็นงานที่ ขึ้นช่วงเช้าๆค่ะออกไปแต่ดึกบางเทื่อก็ งานอยู่ไกลนะคะต้องออกไปแต่ดึกเนาะนะคะ จะบ่ค่อยมีงานแบบช่วงเช้าจั่งซี้บ่ค่อยมีนะคะ ส่วนมากสิออกจากบ้านออกจากห้องตีสามแล้วก็กลับก็คือค่ำเลยจั่งซี้เนาะ เพื่อเกิดว่าบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปให้ก็คือเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ชบาว่างอยู่ห้องจั่งซี้ชบาก็สิถ่ายทำคลิปเก็บไว้ให้ทุกคนอัปเดตแต่ละมื้อเนาะ บัดนี้ถ่ายทำที่ไว้นี่ก็บ่แม่นว่ามันสิปล่อยได้ง่ายๆเนาะคุณพ่อคุณแม่ ชบาต้องมามาตัดต่อ ตัดต่อแล้วต้องไปอัปโหลดลงในทาง YouTube ลงทาง YouTube แล้วชบาก็ต้องมาเฮ็ดภาพปก อ่า ภาพปกให้ ให้ทุกคนได้อ่านหัวข้อง่ายๆว่าเออคลิปนี้เนี่ยเป็นของไผของไผอีกนะคะชบาต้องมาเฮ็ดในจุดนั้นอีกนะคะ บวกกับรวมที่ชบาเฮ็ดงานหลายอย่างหั้นล่ะเนาะ แต่ว่าชบาก็ถ้ามีสำนักใดได้มาไวชบาก็ฟ้าวถ่ายทำคลิปแล้วก็ฟ้าวปล่อยให้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจให้ชบานำอ่ะเลขดับบนตัวตรงเนาะทุกคนเนาะอ่ะนะคะ ผู้ใดบ่มักแนวทางเลขดับ กองฉลากไม่มีเลขดับ อ่า ลูกบอลเพิ่นใส่ไปเบิดทุกโตนะคะ คอมเมนต์แบบนี้ชบาก็เห็นมาหลาย แต่ว่านะคะ ถ้าใครไม่ชอบในเลขดับก็ปล่อยผ่านนะคะ ถ้ามั่นใจว่าตัวเลขเจ้าของสิออกสิถูกซื้อได้ค่ะบ่ได้ห้ามนะคะ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบในแนวทางเลขดับเฮาก็ไปประหยัดต้นทุนเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เอาไปประหยัดต้นทุนมันก็ลดต้นทุนเฮาได้ดีนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ใส่ดุลพินิจในการรับชมเอานะคะ เพราะว่าแต่ละคนติดตามบ่คือกันนะคะ แล้วก็ชบากะจะเฮ็ดให้ถูกใจผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้ค่ะนะคะชบาต้องมองภาพรวมแล้วก็เอาส่วนรวมเป็นใหญ่เนาะทุกคนเนาะ บางคนเนี่ยว่าชบาเลขดับบ่ต้องมาลงดอกมันเสียโอกาสนะคะ บางคนก็ชบารอเลขดับอยู่เนี่ยค่ะ มันสิมีคนอยู่สองกลุ่มนะคะ อ่า มีคนอยู่สองกลุ่ม แต่คนกลุ่มที่สามจะเป็นคนที่ว่าลงมาโหลดชบาลงอันใดมากกะเบิ่งคือเก่าสิพิจารณาเอาดอกเนี่ยนะคะ คนมันจะมีอยู่สามประเภทประมาณนี้ค่ะ และบันชบาสิเลือกเอาผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้เด้ในสามกลุ่มนี้ชบาเป็นคนที่ทำช่องอยู่ในจุดกลางนะคะชบาต้องลงเบิดนะคะ มันอยู่ที่การตัดสินใจของคนดูจะจะเลือกเบิ่งแบบใดหั้นนะนะคะ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชบาขอตัวลาไปก่อน เอาไปไว้พิจารณาเบิ่งค่ะ เป็นข้อมูลนะคะเนาะอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ